สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานสกูตเตอร์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสกูตเตอร์สำหรับเด็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับว่าใช้งานยังไง ตัวนี้นะครับจะเป็นออโต้นะครับเปิดแล้วก็สามารถบิดไปได้เลยนะครับผม ก็จะมี แตรนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับผม ส่วนกล่องจะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ตะกร้าสามารถใส่ของได้นะครับ เบาะนั่งสามารถ เอาขึ้นเอาลงปรับระดับได้นะครับผมล้อเป็นล้อยางนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูชาร์จแบตนะครับผม ชาร์จแบต 3-4 ชั่วโมงนะครับชาร์จ1ครั้งสามารถใช้งานได้ประมาณ 20-25 กิโลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการพับเก็บนะครับ